เรื่องนี้ที่จริงเกิดขึ้นมามื้อสองมื้อแล้วล่ะ แต่คุณย่าบ่ได้เว้า คุณย่าคาเว้าเรื่องอื่น มันมีหลายเรื่องให้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เรื่องนี้ก็เป็น เป็นที่น่าปลาบปลื้มอีหล่าน้อยเฮาปลื้มจนน้ำตาไหลพู้นล่ะ เหตุการณ์อิหยังรู้บ่พี่น้อง พี่อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง รัตนาพรเพชรบ้านแพง อีหล่าน้อยในอดีตเดี๋ยวนี้เอื้อยใหญ่แล้ว เอื้อยเอื้อยเป็นสาวแล้ว ตอนนี้คุณย่าเอิ้นขอเรียกว่า พี่อุ๋งอิ๋งแทนอีหล่าน้อยเนาะอีหล่าน้อยขอเอิ้นเป็น เป็นน้องอ๊ะอายแทนคำว่าอีหล่าน้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนก็เรียกน้องอุ๋งอิ๋งว่าอีหล่าน้อยอีหล่าน้อยจนติดปาก พี่อุ๋งอิ๋งได้วิดีโอคอลมาให้กำลังใจน้อง มันเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่พี่อุ๋งอิ๋งตอนนี้คือ พี่ดังแล้วดังมาก พี่ไม่ค่อยมีเวลาจะไปจะจะเฮ็ดอีหยังเลย เวลาของพี่อุ๋งอิ๋งทุกนาทีตอนนี้คือ คือต้องทำงานตลอด อันนี้ก็คือเป็นไอดอลของอีหล่าน้อยเฮาคือมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของพี่อุ๋งอิ๋งของเอื้อย เป็นเพลงที่อีหล่ามัก แล้วก็สไตล์การร้องก็สไตล์การวางเพลง ไม่ได้เป็นการเลียนแบบ แต่เป็นการเดินตามพี่สาว เพราะว่าเป็นไอดอลเด็กตัวน้อยๆนี่บ่บ่ถือว่าอย่าไปบอกว่าน้องสิไปเทียบพี่อุ๋งอิ๋งน้องบ่ได้เทียบพี่อุ๋งอิ๋งแต่น้องมีพี่เป็นไอดอลความเป็นไอดอลจนได้ไปออกรายการหมอลำไอดอลได้ไปออกไอดอลแล้ว ถ้าน้องสิเอาไปเป็นตัวอย่างจะทำตามพี่ไม่ผิดทำแต่สิ่งที่ดีๆเพราะพี่อุ๋งอิ๋งมีแต่สิ่งดีๆ พี่อุ๋งอิ๋งเฮ็ดแต่สิ่งดีงามสองสามมื้อเห็นเอาเสื้อผ้าไปให้ พี่ปาย พี่ปายคือน้องปายนี่แหละที่ที่บ่มีชุด พี่อุ๋งอิ๋งก็แบ่งปัน พี่อุ๋งอิ๋งให้กำลังใจผู้ใด ผู้นั้นก็สิ คือสิเพิ่มพลังให้ต่อสู้ต่อไปคือน้องมาถูกทางแล้ว น้องกำลังได้ได้รับโอกาสแล้ว น้องต้องเฮ็ดให้ดี พอได้รับกำลังใจจากพี่อุ๋งอิ๋งอีหล่าน้อยก็เติมเชื้อไฟความความมีเดี๋ยวความมีมานะ ความอดทน คือมันเมื่อยแหละ กว่าจะดังมา พอดังมาแล้ว ก็ยิ่งต้องเมื่อยิ่งสูงยิ่งหนาว คือเพิ่นว่ายิ่งสูงยิ่งเมื่อยแฮงแต่ดังแฮงแต่ต้องจัดสรรเวลา ให้มันดี แต่พี่อุ๋งอิ๋งก็บางมื้อก็เมื่อยอย่างจัดคือกันเดะ บางมื้อก็บ่สามารถสิจัดได้เพราะว่างานมันรีบเร่งไหนต้องวิ่งขึ้นเครื่องลงเครื่อง แต่ก่อนคือขี่ขึ้นขี่เครื่องบินก็บ่มักพี่อุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวนี้ต้องขึ้นเป็นประจำ เพราะว่าคันไปจัดรายการหมอลำไอดอล ถ้าสิไปรถไม่ทันแน่นอน เพราะว่าตั้งงานอยู่ศรีสะเกษจั่งซี้ มาจากเวิร์คพอยท์ไปศรีสะเกษขับรถบ่ทัน จำเป็นต้องนั่งเครื่องบิน เดี๋ยวนี้พี่อุ๋งอิ๋งก็ไม่ไม่หวั่นไหวแล้ว นั่งเครื่องบินเป็นว่าเล่น อีกหน่อย อันนี้คุณย่าขอให้กำลังใจเด็กตัวน้อยๆ ตาดำๆ ที่ ที่มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นเป็นไอดอล อย่าว่าคุณย่าเอาน้องไปเปรียบเทียบกับพี่อุ๋งอิ๋ง คือเด็กมาจากภาคอีสานเด็กกับเพิ่นก็มาจากคล้ายๆกัน แต่พี่อุ๋งอิ๋งมีมีมีแม่ดูแล อ๊ะอายอยู่กับย่าไม่มีแม่ดูแล แต่มาจากพื้นฐานครอบครัวที่ที่ไม่ร่ำรวย ที่ที่บ่ perfect มาแต่มาแต่เกิดน้องก็ต้องต่อสู้ เหมือนอ๊ะอายอยู่กับย่ากับปู่ที่เฮ็ดงานก่อสร้าง แต่ดีที่ย่าสนับสนุน บ่มีเงินก็ไปเห็น เอฟ ซี เขามาว่าไม่มีเงินก็ไปกู้ซื้อลำโพงกับไมค์มาให้หลาน ความดีความความที่เพิ่นสนับสนุน เลาบ่รู้ดอกว่าหลานเลาสิดัง แต่หลานเลามักเลาก็สนับสนุน ในที่สุด หลานเห็นย่าลำบากก็ก่อเกิดความต้องเลี้ยงย่าให้ได้ประมาณนี้นะ อันนี้เหมือนกัน พี่อุ๋งอิ๋งโทรมาให้กำลังใจน้องก็สิเป็นการเพิ่มเพิ่มไฟให้น้องที่สิที่สิก้าวไปสู่ในสายบันเทิงนี่ให้ได้ เหนื่อยแต่ดี คุณย่าก็ขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋งที่ที่ฮักน้องเนาะ เอื้อยฮักน้องมันเป็นสิ่งที่ดี ส่วนมากมีแต่ไทเฮาเจ้าข้อยนี่ล่ะ มักไปตั้งประเด็นที่จริงหมอลำเพิ่นฮักกันฮักกันเดะ มีอิหยังเพิ่นก็แบ่งปันกัน มีอิหยังเพิ่นไป เพิ่นก็ขนาดบอสโจเลาก็เคยไปเชียร์หน้าเวทีของบอสบอย เขาเจ้าเขาเจ้าเชียร์กันอยู่ตลอดเดะ เขาเจ้าสิฮักกัน เพิ่นสิเล่นมุกเล่นนั่นเล่นนี่ใส่กัน ถ้าวงไหนว่าง เห็นบ่ มื้อมื้ออีหล่าน้อยเปิดก็ก็มีวงวงไหน มื้อคืนนี่มั้ง ที่อีหล่าน้อยแล้วเห็น พี่มาจากวงไหนไม่รู้ เนี่ยน้องจำได้ว่าพี่มาจากวงนี้เดี๋ยวคุณยายจำบ่ได้ นั่นแหละ เพิ่นสิไปเบิ่งกัน เพิ่นสิไปให้กำลังใจกัน แล้วไปให้ของมาลัยพร้อมเดะ บ่แม่นธรรมดา เพิ่นฮักกันอีหลี เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้อิจฉา เพิ่นบ่ได้ตีกัน แต่ผู้ผู้ฮักในทางที่ก็คิดว่าเจ้าของฮักแหละ อยากแสดงอาการว่าเจ้าของฮัก แต่บางครั้งมันก็มันก็หลายโพดจั่งซี้นะ เราก็เราก็อยู่ในความพอดี เรารักเราเห็นความผูกพันที่ดี เราเห็นเพิ่นเติมกำลังให้กัน เราก็ต้องให้กำลังใจซึ่ง เป็นสิ่งที่ดี อย่าอย่า อันนี้คุณย่าเว้าตลอดเลย อย่าหวง ว่าแม่นผู้นั้นมาเว้าเรื่องคนที่เจ้าของฮักบ่ได้ เกี่ยวอะไรจั่งซี้มีคนมา อันนี้คุณย่าเว้าอยู่ประจำ เพราะคุณย่าเว้าเกี่ยวกับพี่อุ๋งอิ๋ง มาคอมเมนต์ใต้คอมอันนี้ว่าอุ๋งอิ๋งเกี่ยวอะไร คุณย่าฮักอุ๋งอิ๋งมามาแต่ก่อนอีก รักมากตอนเนี้ยน้องมีมี พ่อแล้ว คุณย่าก็ แล้วก็คนเฮ็ดหลาย คุณย่าก็เลยมา เชียร์น้อง ไม่ผิดที่จะไปพูดถึงพี่บ้างนิดหน่อย เพราะเมื่อก่อนก็ ก็ อ้าเอะอ้าขาผวาปีกรับ นำผู้ใดว่าให้น้องก็ก็ฮักน้องคือกัน แต่บ่ได้ฮักแบบหวงแบบนั้นเดะ คือคนมาคอมเมนต์ขี้ร้ายคุณย่าจั่งจั่งไปไป ไปตอบเขาเจ้าเดะ แต่ถ้าเขาพูดในทางที่ดี คุณย่าบ่ไปว่าหยังเขาเจ้า คือในทางที่ดีเขาสามารถพูดถึงได้ เพราะเพราะน้องดัง คนดังผู้ใดก็อยากกล่าวถึงหา แล้วคนดังมา มาวิดีโอถึงน้อง มันเหมือนนิมิตหมายอันดี ที่อีหลาน้อยอ๊ะอายสิได้เจริญรอยตามพี่ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นน้องบ่ไปแข่งเอื้อยแน่นอน คือบุญมันแข่งกันบ่ได้อยู่แล้วบุญพาวาสนาส่ง น้องก็บ่บ่คิดไปสิไป เทียบรัศมีเอื้อยเพิ่นดอก แต่ขอให้น้องเดินไปสายนี้ตามที่พี่มาให้กำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะเฮาไป ไปฟังนิดหน่อยว่า เพิ่นคุยกันว่าจั่งใดแหน่ ก็นิดๆหน่อยๆจ้า สวัสดีจ้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องคุณย่าด้วยจ้าเด้อ
ใส่เนาะ แต่งหน้าเหรอคะ อุ้งอิงกับพี่อ้อยดูน่ารักไหมดูสิ อ๋ออ่าอ่าอย่าไปอ่าอ่าของอุ้งอิง ดีใจจังเลย สงสัยจะร้องเพลงถูกดีและร้องไห้ไหมเนี่ยดีใจมากตื่นเต้นเลย
ดีใจไหมลูกคุยกับพี่อุ๋งอิง
ดีใจจ้ะ
ต้องทำให้